ความสำเร็จของกองทุนแม่บ้านตีนเป็ดนะครับ ก็คือ เราก็จะมีด้านการดำเนินงานของกองทุนแม่เนี่ยก็คือเราก็จะทำทุกๆเดือน ก็คือเราจะมีการจัดประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีชาวบ้านมาร่วมประชุมทุกๆเดือน เพื่อที่จะมาฟังข่าวสารทางอำเภอทางอบต หรือว่าถ้าใครมีปัญหาที่จะเสนอแนะ หรือว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไร เราก็จะมาคุยกันในที่ประชุม แล้วก็จะมี เรื่องของ ยาเสพติดนะครับ เรื่องยาเสพติดเนี่ยก็คือว่า เราก็จะมาคุยกับชาวบ้านมา ปรึกษาหารือกันว่าตอนนี้หมู่บ้านเราเป็นไงบ้างนะครับ ว่าใครเป็นผู้เสพตอนนี้จิตหลอนบ้างไหมอะไรไหมเราก็จะมาพูดคุยกันเพื่อที่ว่า เราจะค้นหาผู้เสพผู้อะไรตรงนี้กันนะครับ ก็คือตรงนี้เราก็จัดประชุมทุกๆเดือนนะครับ เรื่อง25ตาสับปะรดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมาตั้ง หลายปีแล้วตอนนี้ ระบบในการทำ25ตาสับปะรดเนี่ยก็คือเราจะในหมู่บ้านเนี่ยเราจะมีทั้งหมด8คุ้มหรือ9คุ้มเนี่ยก็คือแต่ละคุ้มเนี่ย ก็จะมี ประธานคุ้มนะครับ ประธานคุ้มแต่ละคุ้ม ก็จะเรียกประธานคุ้มแต่ละคุ้มเนี่ย มาประชุมที่ว่าเราจะแยกที่ว่าเป็นโครงการ25ตาสับปะรดเนี่ยก็คือว่าเนี่ยก็อาจจะมีการ เรียกคุยกันแต่ละกลุ่มว่า เราจะสอดส่องดูแลตรงนี้กันว่าลูกหลานเราเนี่ย มีพฤติกรรมอย่างไรในแต่ละกลุ่มลักษณะของ25ตาสับปะรดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เวลาประชุมประจำเดือนแต่ละครั้ง ก็จะให้หัวหน้ากลุ่มที่แบ่งไปเนี่ย มารายงานว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างพฤติกรรมลูกหลานเราพอสมมติเรารู้ว่าตรงเนี้ย มีแล้วแหละมีคนนี้เสพเราก็จะเรียก ผู้ปกครองของผู้เสพเนี่ยมาคุยว่าตรงเนี้ยเราจะหาทางออกกัน ไม่ใช่ว่าเราจะมาซ้ำเติมกัน เราต้องหาทางออกให้ลูกหลานเราว่าเราจะทำยังไงกันต่อเมื่อได้เจอตรงนี้แล้ว แล้วเราก็จะคุยกัน แล้วก็มาหาทางออกโดยที่ว่า ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพูดคุยด้วยมาเจรจาเพื่อที่ว่าจะได้ศักดิ์สิทธิ์หน่อยจะได้ว่าวันได้เกรงขาม ที่ว่าตรงนี้เพื่อจะให้ลูกหลานเราเนี่ย ไม่ไปติดไม่ไปเสพต่อไป
ค่ะ วันแม่แห่งชาติทุกปีเราจะมีผ้าป่า ทำผ้าป่ากองทุนแม่ของทุกปีเราก็จะทำเพื่อสมทบทุนให้ กับกองทุนแม่ ของทุกปี และอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาจาก เงิน ผ้าป่าเหมือนกันแต่ทำบุญกลางบ้าน เมื่อทำบุญกลางบ้านเราจะตั้งกองผ้าป่า ตรงนั้นบางปีเขาจะให้กองทุนแม่เพื่อสมทบไว้ ไปใช้ในกิจกรรมต่างๆและอีก อย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือทำหรีดไปแสดงความ ไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต แล้วเมื่อถึงวันฌาปนกิจเขาจะ มีเงินสมทบให้เรา
เนี่ยก็คือถ้าโรงเรียนมีงาน กีฬามีงานวันเด็กมีงาน ทุกๆงานอะที่ว่ามีเกี่ยวกับเรื่องกีฬาหรือในหมู่บ้านมีงานกีฬาต้านยาเสพติด อะไรทำนองนี้เราก็จะเอาเงินกองทุนแม่เนี่ยไปสนับสนุนเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้เสพติดยาเด็กและเยาวชนติดยาเสพติดได้นำเงินกองทุนแม่ไปสนับสนุน เกี่ยวกับแต่วงในหมู่บ้านเอาเด็ก เด็กเยาวชนในหมู่บ้านเนี่ยมาร่วมและมาสอนให้เด็กๆทุกคนน่ะเป่าแต่ตีกลองเด็กๆในหมู่บ้านตีนเป็ดเนี่ยตั้งเป็นวงแต่วงเป็ดน้อย เป็นวงแต่วงเป็ดน้อยซึ่งทุกคนเมื่อออกงานเนี่ยจะรับงานได้เลยสามารถรับงานที่ว่าไปงานบวชงานแต่งงานอะไร จนทำมาหลายปี ก็จนประสบความสำเร็จนี่ก็คือเป็นผลงานของกองทุนแม่นะครับ ในหมู่บ้านตีนเป็ดเนี่ย อาชีพทำนาเนี่ยประมาณ 80-90% ก็คือทุกคนต้องทำนาทีนี้การทำนาเนี่ย บางครั้งช่วงเศรษฐกิจดีมั่งไม่ดีมั่งเนี่ยคือชาวนาบางรายเนี่ยก็จะมีปัญหาในเมื่อว่านไปแล้วทำไปแล้ว พอช่วงที่ว่าต้องทำต่อเนื่องก็คือช่วงต่อเนื่องเนี่ยเงินไม่พอเงินขาดมือที่ว่าจะต้องไปซื้อยามาใส่เราก็ ไปดีลกับร้านค้าที่ว่ามีอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยว่าตรงเนี้ย เอาปุ๋ยเอายาตรงเนี้ยให้สมาชิกตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยว คณะกรรมการกับประธานเนี่ยจะเป็นคนจัดการเองตรงเนี้ยเขาก็เห็นในความสำคัญของกองทุนแม่เขาก็มีศรัทธาในกองทุนแม่ก็เลย นำเงินบางส่วนมาสมทบทุนเข้ากองทุนแม่